ฝึก action ไปราชาโปร ID ละ 1,000 บาทเท่านั้นกระทืบสายเติมจนต้องร้องขอชีวิต แอะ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 ด้วยความน่ารัก โปรของราชาโปรนั้นเป็นโปรแท้โปรตั๋วดำ2222 ID นั้นเป็นแบบไม่ผูกอีเมล พร้อมกับตั๋วแดงและก็ตั๋วต่างๆ อีกพันกว่าใบเสบียงรูน1,077 ใบ ดาวเฉพาะแน่นอนว่ารออีก สัก 2 เดือนนะ น่าจะได้นะอาวุธ 3 ดาวอีก 1 ตัว แล้วก็ ของแบบล้นคลัง ไม่ว่าจะเป็นตั๋ว supply นะก็คือตั๋วคอ คอเด็กคอหานตรงนี้ก็ UR เวล4อย่างแน่นอน ตั๋ว supply ดาว นะรอเล่น rate up 400 ใบตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเปิด ส่วนตรงนี้ก็มี คอที่กระจายได้รอวันอัปเดต คอห่านมานะ เลือก นี่อ้าวกูไม่น่าเปิดเล่นเลย แล้วกูจะเปิดทำไมล่ะเนี่ย นะตรงนี้ไม่ต้องเปิดเล่นนะ ไป ID ของราชาโปรก็อย่างที่บอกว่าเป็น ID ที่คุ้มค่ามากมายก่ายกอง เพราะเป็นแบบไม่ผูกอีเมล นะใครที่ซื้อกับช่องเรานั้นก็จะได้ ID แท้ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีโกงอยู่แล้ว ต้องซื้อเท่านั้น ID นี้ ไปดูการกระทืบพวกแฟลชประกายแสงต่างๆ ร้องขอชีวิตจนต้องเขาเรียกอะไรนะ อยากเปลี่ยน ID ราชาโปรนั้นโหดร้ายตึงสุดขีดด้วยโปรอันดับโอ้โห top 90 นะนี่ไล่กระทืบคน มาเด็กชายฟักทอง มาดูเด็กชายฟักทองสิว่าไปได้แฟดมา โอ้โห ได้แฟดได้แฟดก็ได้นอตแล้วก็มีนกกุปปี้คืนชีพแล้วไงต่อพี่แฟดเหรอแล้วไงต่อ โอ้โห เปิดก่อน เปิดก่อนแพ้12หรือเปล่า โอ้โห แพ้12 1,500 ล้านโดนตอมมิกสับนี่แน่ เอาตอมมิกไม่อยู่ ตันมาแล้วไงต่อพี่บึกเข้าไป โอ้โห 41 ล้าน โอ้โห พยายามเปิดอย่างรวดเร็วไฮยากะยางยืดตูมเดียวแตก โอ้โห 44 ล้าน แล้วก็น็อตยางยืด ตัวปลอม โอ้โห ตัวปลอม 5 ล้าน damage 5 ล้าน พร้อมกับแฟดโอ้โหปาดปาดปาด โอ้โห พยายามจะปาดด้วยความน่ารักของมัน นี่แน่เจอตอมิกของจริงเข้าไป โอ้โห ดับไปหนึ่งตัวแถวหน้า ไม่ย่อท้อ นกปุ๊ปปี้คืนชีพมา แล้วก็ดับไปหนึ่งตัว โดนไฮยากะ แล้วก็น็อตเปิดก่อนอีกแล้ว โดนกระทืบก่อนนะ โอ้โห เนื่องจากว่ามีนี่ โอ้โห เสกมาทีละหนึ่งตัวปะ แฟดปาดอีกหนึ่งรอบแล้วไงต่อพี่ ผมยืนให้ปาดเลยพี่200 ล้านแล้วไงต่อ ไฮยากะยางยืดโอ้โห กูขอไอ้น็อตทีหนึ่งไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ยิงเลยกูขอยิงทีได้โอ้โหมึงเปิดก่อนนี่นะเติมเหรอเติมแฟดเหรอ5,000 ล้านโอ้โหหายบางจ่อยเลยแฟดนั่นไงนกคืนชีพเลยติดโล่ไอ้น็อต แล้วก็เรียบร้อยนะไม่มี boost meta ความเร็วตายไปแล้ว2ตัวก็คือแฟดกับไอ้เจ้าอะไรวะ ไอ้เจวลินโอ้ยไม่ออกไปด้วยโอ้ยน็อตมาอีก1ตัวแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มตายอย่างหมาโอ้โหเด็กชายฟักทองนั้นพยายามที่จะโปรใส่ราชาโปรผู้เป็นอาจารย์มาโปร2รอบโดนกระทืบไปยับยับ นี่แน่จับแฟดเหรอ จับแฟดเหรอปะน็อตเราเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่า แล้วก็โดนโดนแฟดปาดก่อนนะ ไล่ ulti เหมือนตอมิกนะต้องปาดก่อนทุกครั้งนะไม่ว่าความเร็วใครจะเร็วกว่าปุ๊บแล้วก็ โดน boost ความเร็วของเจวลินนะพยายามจะเอาอีกรอบหนึ่งนะเพื่อ stun ไอ้น็อตแต่แน่นอนว่ากระบองเราเป็น5ดาวต้องซื้อแล้ว ตั๋วเรายังเหลืออีกประมาณ200กว่าใบนะเพราะนั้นแฟดเราก็ได้แต่เราจะจับเคสสึก่อนเพื่อมาคุ้มกายนะไม่ให้น็อตนั้นตายง่ายไม่ให้แฟดนั้นตายง่ายวิธีการเล่นของราชาโปนั้นเฉลียวฉลาดเป็นแบบ meta กระทืบสายเติมหลักล้านได้อย่างแน่นอนแบบนี้โอ้โหเป็นไงล่ะโล่แตก โล่ขึ้นเลยแฟดแล้วไงต่อพี่ไอ้น็อตติดโล่โอ้โห200 ล้านแล้วไงต่อโอ้โหเสกมาใช้สิทธิ์ตายก่อน แล้วปาดอีกแล้วไงต่อพี่โอ้โหแปด12ปาดก่อนแล้วไงต่อพี่ ไม่เจ็บเลยพี่ อาวุธ3ดาวมาด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวกูจะเอาเคสสึเข้าทีมแล้วก็กระทืบแฟด ตัวบางๆมาที่กูชอบมาดิปาดเหรอนี่แน่หายแถวหลังหายอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหตึงสุดขีดราคา 1,000 บาทนี่แน่ปลากายแสงเหรอโดนเผาซะประกายแสงเหรอเข้าเนื้อนะไอ้ skill หลบหลีกของมันไม่มีประโยชน์นะบอกไว้ก่อนว่าแฟดจะไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ได้อยู่ในคอเด็กหรือว่าคอเคสสึ เพราะนั้นไอ้น็อตมันเป็นตัวละลายลิ่มเลือดบอกแล้วไง ตายห่าล้วนๆนะแฟดเมื่อเผชิญหน้ากับไอ้น็อตดูเลือดยังเต็มอยู่แล้วไงต่อพี่ปิดไล่ ulti ไม่ได้ใช่ไหมโอ้โห อ่อนเลยนะแฟดเราแฟดมัน นี่มาอีก6 ล้านแล้วไงต่อพี่ปิดเหรอแล้วไงต่อโอ้โหเอานกกุปปี้ แดกตอมิกว่านี่แน่ บล็อกลูกไฟไป2 เม็ดแล้วก็ขอนอตกูยิงก่อน กูขอยิงก่อนบ้างโดนแฟดปาดนะประมาณ5 รอบแล้วไงต่อพี่เติมนะปาดไอ้น็อตกูเข้าหรือเปล่า ยิงเข้าเนื้อเข้าหรือเปล่า900,000แล้วยิงของจริงอีก1ทีโอ้โห500,000โอ้โหพี่อ่อนเกิน แฟดปาดมาอีกนะ500,000ให้ปาดก่อนเลยน็อตยืนรับเต็มๆ ให้ปาด5 ทีเลยเนี่ยโอ้โหด้วยน็อตเราถึกกว่านะแล้วไงต่อพี่ลงไปคุกเข่าแล้วก็อ้อนวอนขอชีวิตกูบ้างละ2,000 ล้านบึ้มไปนาทีเรียบร้อยตายอย่างหมาแฟดก็แฟดเถอะแล้วไงต่อพี่แฟดแล้วไงต่อ มาเจอกับคอนโดกูหน่อยนี่ป่าเด็กชายเข้าป่า เด็กชายเข้าป่าพยายามจะโปรใส่โอ้โหแฟดอีกตัวหนึ่งพร้อมกับ King Engine Boost ไปพยายามจะปาด10รอบแล้วไงต่อพี่ปาดไอ้น็อตผมเข้าหรือเปล่าพี่ นี่นะยืนปาดละยืนปาดเหรอยืนปาดเหรอเดี๋ยวมึงโดนไอ้น็อตกูเผาทีเดียวแตกทั้งทีมกูดูแล้วนี่แน่ตายอย่างหมาหรือเปล่ารอบึ้มรอบึ้มอ่ะให้ปาดหนึ่งรอบ ให้ปาดหนึ่งรอบ300,000โอ้โหเบาเกินแล้วก็เบาเกินเผาแบบเบาเกินรู้จักไอ้น็อตกูน้อยไปซะแล้วแล้วก็โดนอีกหนึ่งดอก skill ปลอมอีกหนึ่งทีปุ๊บเรียบร้อยตายอย่างหมาสามแถวหลังทั้งคิงทั้งหลอดเลือดขาวยับยับขอบอก เถื่อนยังเถื่อนไอ้น็อตกูยังเถื่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลางเดือนหน้านะกลางเดือนนี้ดิไอ้น็อตยูเทิร์นเดี๋ยวกูจับไอ้น็อตอีกตัวหนึ่งนะไม่เอาแฟดเพราะว่าแฟดอ่อนเกินนะเวลาผ่านด่านก็คงผ่านไม่ได้ นี่ก็ไล่กระทืบรัวๆเลยนะไอ้พวกมีแฟดนะดูก่อนนะ ปึ๊บฝั่งตรงข้ามเด็กชายมอเตอร์เด็กชายโฟกันเลอร์อะไรเนี่ยเด็กชายโฟเอฟเอฟคัลเลอร์ นี่แน่ ยืนเหรอคิงเอนจินเหรอพร้อมกับตะกรวดเหรอตะกรวดจะไล่เหรอจะไล่น็อตหลาย ulti เหรอพยายามจะไล่ ulti ลาซาด้าลาซาด้าอุ้ยแล้วยังไงต่อไอ้น็อตยิงมา ไล่ ulti เหรอ2,000 ล้าน 6,000 ล้านแล้วไงต่อคิงเอนจินอีกทีไหมเอาอีกทีนึงอ่ะให้2ทีแล้วไงต่อโอ้โหอีก46 ล้านรวมเป็นประมาณเกือบ1,000 ล้านคิงเอนจินติ๊กตอกโอ้โหบูทหลอดเลือดขาวแล้วไงต่อพี่20 หลอดดูไอ้น็อตนะเดี๋ยวกูจะใช้ไอ้น็อตของเรานะอาวุธ3ดาวละลายหลอดเลือดขาวของพวกมันเพราะฉะนั้นไอ้น็อตนั้นเป็นตัวละลายหลอดเลือด มาดิ20 หลอดถ้าเป็นปกตินะแฟดนะยิงไม่เข้านะบอกไว้ก่อนนะหลอดเลือดขาวโดนไอ้น็อตนี่ของจริงเข้าเนื้อ20 หลอดนะดูไอ้น็อตฝั่งตรงข้ามนะให้ดูนะ20 หลอดใช่ไหมและไงต่อพี่บล็อกลูกไฟไปและไงต่อ skill ปลอมแล้วก็ยังไงต่อไอ้น็อตยิง โอ้ skill ปลอมมา200,000แล้วไงต่อบูทเอนจินแล้วไงต่อ ได้เวลาแตกแล้วนะปึ๊บบึกบึกบึก20 หลอดดูน็อตฝั่งตรงข้าม ติดหลอดเลือดติดโล่อีก 3,000 ล้านเจ็บอยู่นะเจ็บสาหัสนี่นะหมูแตกโบ๊ะแตกโบ๊ะแล้วก็เหลือ11 หลอด โอ้โหยังโดนต่อเนื่องนะไอ้น็อตเราแต่โล่ของเรานั้นอมตะเสกมาแล้วไงต่อพี่ กูขอเปิดก่อนไม่มีโซนิกแล้วมึงตายซะกูบอกแล้วความเร็ว20 หลอดเมื่อกี้นี้ไม่ย่อท้อเหลือเท่าไหร่เหลือ5 หลอด เหลือ5 หลอดใช่ไหมอู้หายหมดเลยไอ้เหี้ย20 หลอดหลอดเลือดขาวโอ้โหตึงตึงแล้วไงติดโล่ต่อแล้วไงต่อนี่เนี่ยบล็อกไปอีก2 เม็ดไม่มี skill ใช้ใช่ไหมไม่มี skill ใช้ไม่มี skill ใช้บล็อกตบหน้าบล็อกอีกหนึ่งทีตอมิก พร้อมกับสับเบาๆดีแดนนวดเบาๆไอ้น็อตตัวปลอมแล้วไงต่อพี่ให้ยิงรอบนึงโอ้โหโดนลูน เหลือครบ6 ตัวเหมือนเดิมนะตายอย่างหมาเพราะนั้นพลังไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตายอย่างหมาอย่างแน่นอนใช่ NK ใช้เคเมื่อวานนั้นกระทืบเราไปจับแฟตมาหนึ่งตัวพร้อมกับคิงพร้อมกับนอตโอ้โหแล้วก็นอตของเรานั้นได้เปิดก่อนหรือเปล่า ความเร็วนั้นมาก่อนตอมมิกมาก่อนการสับไป1,033 ล้านแล้วก็โดนไล่ ulti ป่ะอ้าวไม่ไล่ ulti โดนไอ้นอตเปิดก่อนนะสิโอ้ ยนอตเปิดก่อนแล้วก็สับด้วย skill จริงอีกหนึ่งที skill ปลอมอีกหนึ่งครั้ง โซนิกยังไม่ทำงานนะ boost ความเร็วเหรอ boost ความเร็วโดยไอ้นอตอีกหนึ่งที damage true แท้จริงแล้วก็มีเผา ติดไอ้นอตหนึ่งตัวแหมว่าจะทำ passive 2เลยดิไอ้นอตนะ เอาให้ตายยันบรรพบุรุษเลยขอบอกนะไอ้นอตเล่นได้ยันเกมปิด ยังไงก็ไม่มีตัว damage ที่แรงเท่าไอ้นอตอีกแล้วนะไม่ว่าจะเป็นยุงลายแอะ เพราะ skill หมูมันนั้นปราบ6ตัวส่วนยุงนั้นปราบ2ตัวก็เท่านั้นแหละ ไอ้นอตเนี่ยเผาเข้าเนื้อเลยนะหลอดเลือดขาว หายไปทันที แล้วไงต่อพี่ ตึ๊บไม่ย่อท้อนะติดโล่ไปแล้วนะไม่ย่อท้อแถวหลังของมันแล้วก็แฟดใช้ NK พยายามจะโปรใส่ราชาโปรผู้เป็นอาจารย์ ปาดมาอีก 1,300 ล้าน แล้วก็พยายามจะปาดด้วย King Engine โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอมีเคสสื่อก่อนเดี๋ยวให้ยิงฟรีๆเลยนี่ขนาดไม่มีเคสสื่อนะยังโหดขนาดนี้ แล้วถ้ามีเคสสื่อนะจบเกมเลยไม่ต้องเล่นกับราชาโปรโอ้โหแตกโบ๊ะโบ๊ะโบรโบรโบร ยังติด skill ยังติดเผาอยู่แตกเข้าเนื้อแล้วก็ติดโล่บล็อกลูกไฟอีก2 เมตรได้ไหมยัง อย่าให้อีกรอบหนึ่ง นะเรายังไม่ใช้สิทธิ์โล่แตกแต่ก็ปึบโล่แตกอีกหนึ่งรอบบทขยี้แล้วไงต่อลงไปคุกเข่าอ้อนวอนหรือเปล่าขอชีวิตหรือเปล่าโอ้โห 9,000 ล้านไอ้นอตหายแล้วก็เสกไอ้นอตมาโอ้โหแบะ กระบองยังอยู่แล้วก็แน่นอนเผชิญ1-1โอ้โหโดนเผาแล้วก็เผชิญขอปั่นทีเดียวแตกบุ้มหรือเปล่ายังไม่ใช้สิทธิ์ตายก็นี่แน่นี่แน่โอ้โหตายก่อนได้เปรียบนะโอ้โหตึง ตายอย่างสุนัขป่ะ นะผลงานราชาโปก็กระทืบให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นต้องรีบซื้อแล้ว ID แบบนี้พร้อมกับตั๋วดำนั้นอีก200กว่าใบนี่ยังไม่ได้เอาจริงนะตั๋วเฉพาะ เดี๋ยวเราจับเคสสื่อกันนะเคสสื่อก็จะมีลูกแก้วให้1ลูกหรือจะทำ passive 2ไอ้น้องก็ได้เอาไปเติมใส่นอสซานะ passive 2อาวุธไอ้นอตเป็นแบบ3ดาวเพราะฉะนั้นก็โหดตึงสุดขีด แบบนี้ต้องซื้อแล้วเท่านั้น ID ละ 1,000 บาทรีบด่วนนะบะนาวน็อตยางยืดโหดร้ายดุร้ายตึงสุดขีดต้องน็อตยางยืดของราชาโปรเพียงผู้เดียวเท่านั้นตึงตึงป่ะอย่าลืมกด Super Thanks ด้วยแล้วกันอ่ะโค้ชตรงนี้ก็จะมีโค้ชนะ X มาตรงนี้อ่ะก่อนจากตรงไหนว่าโค้ดรางวัล X มา24นะตัว X ตรงนี้เข้าไปนะ X M แจกโค้ด ใจเย็น A S แล้วก็24ตรงนี้ โอเคนะ X มัด24ตรงนี้กดไปจะได้ตัวรู้สึกตัว supply ดาว supply อะไรนะอย่างละ2นี้ยังไงเนี่ยนะกดดูกันอ่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ราชาโปรด้วยนะคนละ50 บาทวันนี้ไปละ ID ละ 1,000 คุ้มค่าต้องซื้อแล้วเท่านั้นไปละ